สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
กลับมาช่วงเศรษฐกิจนะครับมาติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์นะฮะเพราะว่ามีการชิงยอดขายกันอยู่ระหว่าง
ค่ะ
โตโยต้ากับทาง General Motors หรือว่า GM นะครับแซงกันไปแซงกันมาล่าสุดปรากฏ
ค่ะ
โตโยต้านั้นกลับมาทวงแชมป์คืนได้แล้วนะครับติดตามรายละเอียดจากคุณเทพกิจกันเลยนะฮะคุณเทพกิจครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับค่ายญี่ปุ่นกลับมาทวงแชมป์คืนได้แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ทวงแชมป์คืนได้แล้วนะครับ
ครับ
หลังจากปีที่แล้วเสียแชมป์ให้กับ GM หรือว่า General Motors นั่นเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นนะครับก็คือ Toyota นั่นเองนะครับสามารถทวงบัลลังก์ได้แล้วนะครับสำหรับยอดขายรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับปีนี้นะครับโดยบอกว่าปีที่แล้วนะครับ Toyota เสียแชมป์ให้กับ GM นะครับหลังจากที่ไปประสบกับปัญหาสึนามิถล่มญี่ปุ่นเมื่อประมาณปี 2554 นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับ Toyota เป็นแชมป์รถยนต์ขายดีที่สุดของโลกตั้งแต่ปี 2008 นะครับแซงหน้า GM ที่ในอดีตนะครับ GM ก็เคยเป็นมหาอำนาจขายรถยนต์ติดต่อกัน 77 ปีซ้อนเช่นเดียวกันแต่ช่วงหลังๆแล้ว นะครับก็มักจะสู้ Toyota ไม่ค่อยได้นะครับ รายงานระบุด้วยนะครับว่าการทวงบัลลังก์ของ Toyota ยังเกิดขึ้นในขณะที่ GM เองประสบกับปัญหาต้องปรับโครงสร้างองค์กรหลังต้องขอยื่นศาลพิทักษ์ทรัพย์สินนะครับจากวิกฤตหนี้สินของยุโรปที่ส่งผลกระทบต่อยอดขายของรถยนต์นะครับของ GM อย่างรุนแรง รวมไปถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับไม่ยอมลดยอดการผลิตและก็การขายรถยนต์ที่ได้กำไรน้อย โดย GM เปิดเผยนะครับว่าหุ้นของบริษัทเองในตลาดเมื่อปีที่แล้ว ได้ตกลงมาประมาณ 0.4 ถึง 11.9% นะครับแม้ว่ายอดขายจะดีขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 2.9% หรือว่าคิดเป็นยอดขายประมาณ 9,200,000 คันก็ตามนะครับขณะเดียวกัน GM ยังต้องต่อสู้กับคู่แข่งอย่าง Volkswagen นะครับซึ่งมุ่งมั่นจะผงาดเป็นรถขายดีที่สุดในโลกก่อนปี 2018 นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ Volkswagen สามารถขายรถยนต์เพิ่มขึ้น 11% แต่สำหรับ Toyota แล้วนักวิเคราะห์ก็ชี้นะครับว่า ยักษ์ใหญ่รถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นสามารถมียอดขายสูงกว่า GM มากเมื่อปีที่แล้วนะครับก็พุ่งขึ้นเป็น 22% แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทวงบัลลังก์แชมป์รถยนต์ขายดีที่สุดคืนมาได้แล้วนะครับ กลับมาที่บ้านเรากันบ้างครับวันนี้กสทช.ส่งสัญญาณแล้วนะครับในช่วงปลายปีนี้อาจจะเห็นกรอบการประมูล 4G แล้วนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็น 4G แล้วนะครับโดยบอกว่าอาจจะนำพาไปสู่การประมูลที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับ วันนี้นะครับทางรองประธานกสทช.พันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะครับในฐานะประธานบอร์ดโทรคมนาคมบอกนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้จะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับกรอบเวลาการเปิดประมูล license 4G นะครับย่านความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่กสทช.จะจัดสรรใหม่หลังจากได้รับคืนคลื่นความถี่จากกสท.โทรคมนาคมที่รับมอบคลื่นจากค่ายเอกชนนะครับที่จะหมดสัมปทานลงในเดือนกันยายนนี้ไม่ว่าจะเป็น True Move นะครับแล้วก็ Digital Phone โดยเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้นะครับคณะอนุกรรมการที่วางรถแมพการเปลี่ยนผ่านและคณะอนุกรรมการวางแผนการประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับจะสรุปรายงานแนวทางการดำเนินงานมาให้บอร์ดโทรคมนาคมรับทราบ การประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับ มีการส่งสัญญาณมาว่าปีนี้อาจจะประมูลไม่ทันนะครับเพราะว่า แม้คลื่นนะครับที่จะได้คืนกลับมาเนี่ยจะสิ้นสุดนะครับภายปลายปีนี้แล้วแต่ยังมีความยุ่งยากในการบริหารจัดการความเป็นไปได้มองแล้วน่าจะเห็นช่วงกลางๆปีหน้านะครับเป็นต้นไปที่จะเริ่มกระบวนการประมูล 4G ได้นะครับ 4G ก็ต้องรอไปอีกสักพักนี่แหละฮะแต่เร็วๆนี้อาจจะเห็น 3G ที่จะเปิดใช้บริการในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะครับ พามาดูข่าวดีกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวร้ายมานะครับว่าจะมีการปรับขึ้นค่าไฟ FT ในงวดมกราคมถึงเดือนมีนาคมนี้นะครับในช่วง 3 เดือนแรกแต่ตอนนี้สัญญาณดีขึ้นแล้วนะครับ Regulator มีการส่งสัญญาณบอกว่าหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะครับอาจจะไม่มีการปรับขึ้นค่าไฟ FT อีกก็เป็นไปได้นะครับ ประธานกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่า Regulator นะครับดิเรก ลาวาสิริบอกว่า Regulator ขอประกาศนะครับว่าค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติหรือว่าค่าไฟ FT นะครับที่จะมีการเรียกเก็บตั้งแต่งวดเมษายนถึงธันวาคมนี้มีโอกาสสูงครับที่จะไม่มีการปรับขึ้นโดย Regulator คาดว่าราคาเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับก็คือก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมันเนี่ยจะมีแนวโน้มราคาคงที่ทำให้ไม่ต้องมีการปรับขึ้นค่าไฟ FT ไปจนถึงสิ้นปีแม้ว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศแล้วนะครับว่ามกราคมจนถึงเมษายนจะต้องมีการปรับขึ้นค่าไฟ FT ประมาณ4สตางค์เศษต่อหน่วยนะครับหรือว่าจาก48สตางค์ต่อหน่วยเป็น 52.04 สตางค์ต่อหน่วยก็ตามนะครับ โดยที่ผ่านมานะครับ Regulator ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเรื่องของการปรับขึ้นค่าไฟ FT นะครับที่ต้องการปรับขึ้นในมกราคมถึงเมษายนนี้ ปรากฏนะครับว่าเมื่อประกาศเนี่ยประชาชนเข้ามาอ่านรายละเอียดผ่านเว็บไซต์นะครับ328 รายแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็น13 รายนะครับรวมไปถึงมีคนให้ข้อเสนอแนะ2รายด้วยกันโดยมีคนที่ให้ความเห็นส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณค่า FT ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนเกินไป รวมไปถึงมีคนที่แสดงความคิดเห็นบางส่วนเนี่ยไม่ต้องการให้มีการขึ้นค่า FT เพราะว่าจะไปกระทบกับค่าครองชีพในอนาคตนะครับแต่ regulator ก็บอกว่าที่ผ่านมาที่ปรับขึ้นก็คิดดีแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าไฟที่ต้องปรับขึ้นจะมากกว่านี้แต่ที่ปรับขึ้นไปก็เป็นบางส่วนเท่านั้นเองเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับประชาชนนะครับและก็ให้กฟผ.รับส่วนต่างไปก่อนชั่วคราวนะครับที่จะต้องรับภาระไปมากถึง 5,131 ล้านบาทแล้วนะครับ จากค่าไฟโยกไปดูเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีมากขึ้นแต่เมื่อมีการเติบโตนะครับก็มักจะมีความกังวลว่าจะเกิดปัญหาฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์หรือไม่นะครับจะพาไปดูสัญญาณกันหน่อยครับว่าปีนี้มีสัญญาณนี้มากน้อยขนาดไหนกับคุณฐานิตาบุญล่าครับ
ภาคอสังหาริมทรัพย์ นับเป็นดัชนีชี้วัดการเติบโตเศรษฐกิจที่สำคัญ เศรษฐกิจจะซบเซาหรือเติบโต หลายหน่วยงานจะหันมาชำเลืองมองภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นอันดับแรก พอเปิดศักราชปีงูเล็ก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวตั้งและแนวราบ มีสัญญาณการเติบโตตั้งแต่เริ่มต้นปี เพราะบรรดาเจ้าของธุรกิจมองเห็นอำนาจซื้อของประชาชนที่มีเพิ่มขึ้น สำหรับในปีนี้นะคะหลายฝ่ายนะคะได้มีการคาดการณ์กันไว้นะคะว่าที่อยู่อาศัยในแนวราบนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือว่าทาวน์โฮมนะคะจะเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ค่ะขณะที่คอนโดนะคะการเปิดโครงการใหม่ก็จะชะลอตัวลงบ้างนะคะเนื่องจากได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนแรงงานและผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรง300 บาทค่ะ หลายปัจจัยที่ส่งผลต่อการเติบโตของภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้อย่างแรงหนุนจากนโยบายรัฐบาลโครงการบ้านหลังแรกราคาไม่เกิน1 ล้านบาทธอส.คิดดอกเบี้ยเงินกู้ 0% เป็นเวลา 5 ปีบวกกับดอกเบี้ยนโยบายของกนง.ซึ่งอยู่ในระดับต่ำที่ร้อยละ 2.75 นับว่าเอื้อให้คนตัดสินใจกู้ซื้อบ้านง่ายขึ้น ส่วนอาเจอาซิมกระเป๋าหนักมีเงินเก็บพากันหาช่องทางลงทุนในอสังหาซื้อคอนโดเก็บไว้เก็งราคาเพราะให้ผลตอบแทนสูงประกอบกับคาดการณ์จากหลายหน่วยงานที่ประเมินการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ไว้ที่ร้อยละ 5และนอกจากนี้ยังมีโครงการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบรางมอเตอร์เวย์อีกหลายเส้นทางไปยังต่างจังหวัด ปัจจัยเหล่านี้ทำให้ผู้ประกอบการตัดสินใจลงทุนสร้างโครงการขึ้นเหมือนดอกเห็ดอย่างยักษ์ใหญ่แห่งวงการอสังหาริมทรัพย์พฤกษาแสนสิริและ LPN ต่างออกมาชิงประกาศแผนลงทุนตั้งแต่ต้นปีเปิดหลายโครงการใหม่ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลขยายตลาดไปยังภูมิภาคมากขึ้นเป็นเงินลงทุนรวมกันแล้วนับแสนล้านบาทดันภาพรวมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เติบโตได้ต่อเนื่อง
จะเติบโตได้ต่อเนื่องเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังดีอยู่ แล้วก็เศรษฐกิจของไทยด้วย เศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงเช่นเมียนมาลาว กัมพูชา ซึ่งพอเพื่อนบ้านข้างเคียงเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีนะเนื่องจากฐานเขาต่ำเขาเติบโตจากฐานต่ำ เศรษฐกิจเขาดีเนี่ยจะทำให้ประชากรเช่นเพราะอย่างยิ่งทางฝั่งสปป.ลาวก็จะมีประชากรข้ามฝั่งมา ทำมาค้าขายซื้อหาเครื่องอุปโภคบริโภคจากฝั่งไทยนะมากขึ้นก็ทำให้โดยรวมๆเนี่ยเศรษฐกิจไทย ก็ไทยด้วยของเพื่อนบ้านด้วยก็จะเป็นอานิสงส์ทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยเติบโตได้
แต่เมื่อเห็นภาคอสังหาริมทรัพย์เติบโตพุ่งแรงเมื่อไหร่หลายคนมักหวนคิดบาดแผลพิษร้ายทางเศรษฐกิจเพราะเป็นสาเหตุหลักทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งลุกลามให้เกิดปัญหาแบงก์ล้มไปหลายแห่งเพราะปล่อยสินเชื่อให้อสังหาจนเกินตัวทั้งเกินราคาประเมินและการทุจริต แต่สัญญาณดังกล่าวทางแบงก์ชาติธนาคารพาณิชย์ย้ำชัดเจนว่ายังควบคุมได้เพราะแบงก์แต่ละแห่งมีบทเรียนอันเจ็บปวดจึงเข้มงวดปล่อยสินเชื่อปัญหาฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์จึงไม่น่าจะเกิดขึ้น
คือยังไม่มี เหตุปัจจัยที่จะเป็นฟองสบู่นะ เพราะว่าใน กลุ่มทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวก็จะเป็นผู้ซื้อก็ซื้อเพื่ออยู่อาศัยโดยตรง ส่วนคอนโดมิเนียมก็ยังเป็น demand ของตลาดนะฮะ
การดำเนินนโยบายเศรษฐกิจรัฐบาลต้องให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนให้เป็นไปในทิศทางที่กำหนดเพราะหากปล่อยปละละเลยขาดการควบคุมดูแลที่ดีพอนายแบงค์หัวใสคิดเอาแต่ได้ปล่อยสินเชื่อล้นทะลักเราอาจได้เห็นปัญหาฟองสบู่หวนคืนกลับมาอีกครั้ง ดังนั้นแบงก์ชาติกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดูแลอย่างจริงจัง จะได้ไม่ต้องนำเงินภาษีของประชาชนไปเยียวยาเศรษฐกิจเหมือนครั้งที่ผ่านมา สุทธินันท์ประถมพันธ์ถ่ายภาพธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวีรายงาน
ส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
นักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารสแตนดาร์ดชาร์เตอร์ประเมินการแข็งค่าเงินบาทไทยช่วงนี้จะผันผวนมากหลังจากปีที่แล้วเงินบาทแข็งค่าไม่ถึง 5% เชื่อว่าเงินบาทไม่แข็งกว่า 29.75 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งการแข็งค่าครั้งนี้อาจเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราวเท่านั้นครม.เห็นชอบผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายต้องไปดำเนินการเป็นแรงงานถูกกฎหมายที่ประเทศต้นทางและอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้120 วันโดยไม่ถูกจับกุมโดยให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาจากเดิมที่กระทรวงแรงงานเสนอขอผ่อนผันจำนวน 90 วัน กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สภาอุตสาหกรรมคาดโครงการประมูลทีวีดิจิตอลของกสทช.จะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศกว่า 20,000 ล้านบาทเฉพาะกล่องรับสัญญาณขณะที่เครื่องรับโทรทัศน์จะมียอดขายกว่า 500,000 เครื่องต่อปี กรมธุรกิจพลังงานเผยหลังจากได้ประกาศยกเลิกการจำหน่ายน้ำมันเบนซิน 91 ส่งผลให้ยอดการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E20 เพิ่มขึ้น โดยมียอดการสั่งจากคลังน้ำมันเพิ่มขึ้นเกือบ 2 ล้านลิตรต่อวัน จากเดิม 1,400,000 ลิตรต่อวัน ขณะเดียวกันยอดการใช้น้ำมันเบนซิน 95 ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยมีคำสั่งซื้อเป็น 1 ล้านลิตรต่อวัน จากเดิมมียอดคำสั่งซื้อเพียง 100,000 ลิตรต่อวันเท่านั้น
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะประงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณประจงและคุณมาพรครับ